สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็จะมาสอนเรื่องนะครับเกี่ยวกับการทำ e-book นะครับโดยใช้โปรแกรมนะครับที่เป็นแบบออนไลน์นะครับทางหน้าเว็บไซต์นั่นก็คือ Pubhtml5 นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นโปรแกรมที่ฟรีนะครับทุกท่านนะครับเพียงแค่มีไฟล์รูปนะครับหรือว่าไฟล์ที่เป็น PDF นะครับเราจัดรูปเล่มเรียบร้อยนะครับก็สามารถอัพขึ้นไปนะครับทำเป็น e-book นะครับแล้วก็เผยแพร่นะครับให้ ทุกท่านเนี่ยได้ดูกันได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับให้ทุกท่านนะครับเปิดเข้ามานะครับที่ เว็บไซต์นะครับ Pubhtml5 นะฮะ ตัวนี้นะครับผม ก็จะสะกดด้วย pub นะครับ html5.com นะครับผมพอเข้าไปหน้าแรกนะครับทุกท่านครับก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับผมให้ล็อกอินนะครับก็ถ้าใครที่มี Account ของ Gmail อยู่แล้วนะครับหรือ Facebook อยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับของผมนะครับก็แนะนำนะครับให้ใช้ Account ที่เป็น Gmail ของมหาลัยนะครับ @ku.th นะครับก็คลิกนะครับผมล็อกอินนะฮะหลังจากนั้นนะครับตัวระบบนะครับก็จะพาทุกท่านนะครับเข้ามายังหน้านี้นะครับผมในหน้านี้นะครับผมทุกท่านครับ ก็จะมีเมนูอยู่ทางด้านบนนะครับเห็นไหมฮะเมนู Quick Upload นะครับผมตัวนั้นนะครับเป็นเมนูที่ไว้สำหรับในการอัปโหลดไฟล์นะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัวอย่างไฟล์ที่เราจะสามารถอัปโหลดกันได้เนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ผมมีไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่งนะครับที่เป็นไฟล์ หนังสือนะครับผมนี่นะฮะ เป็นตัวนี้เลยนะครับผมเป็นไฟล์ PDF นะครับเห็นไหมฮะในการอัปโหลดนะครับผมขอแนะนำนิดนึงนะครับผม PDF ที่ทำนะครับก็ต้องเป็น PDF ที่มีความเข้มนะครับหรือว่า resolution ที่สูงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าพอเวลาเราอัพเข้าไปใน Pubhtml เนี่ยมันก็จะมีการลดขนาดหรือว่าลดความคมชัดลงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ถึงมากนะครับแต่ว่าถ้าเราอัพไปในความคมชัดสูงเนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับก็จะเป็นไฟล์ PDF ธรรมดาเนี่ยแหละครับผมที่มีเนื้อหานะครับทำหน้าปกทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับทำปกหลังนะครับให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับวิธีการนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับผมให้ทุกท่านนะครับคลิกลงไปที่ปุ่ม Quick Upload ทางด้านบนนะครับผมก็คลิกลงไปเลยนะฮะจะเจอ Pop up แบบนี้ขึ้นมานะครับมันก็บอกว่าให้ choose folder นะครับเราก็ next ไปนะครับ จากนั้นจะเจอ pop up แบบนี้นะครับก็วิธีการนะครับก็ให้ลากนะครับผม ตัวไฟล์ของเรานะครับที่เราเปิดมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นรออัปโหลดครับทีนี้พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนั่นก็คือเป็น title นะครับผมก็คือเราต้องตั้งชื่อเรื่องว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับผมอันนั้นเราก็ผมก็พิมพ์ตั้งชื่อเรื่องไปเลยเนาะ ถ้าท่านมีคำอธิบายก็ใส่ลงไปนะครับผมทางด้านล่างนี้นะฮะ โอเคมี keyword ไหม keyword ถ้ามี keyword ก็ใส่ไปนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ keyword มีหลายๆอันได้นะครับ Category นะครับถ้ามีก็ใส่ไปนะครับ education นะครับผมทีนี้เรามาดูในเมนูต่อมานะครับก่อนที่จะกด next ถัดไปนะครับผมก็มาดูที่เมนูตรงนี้นะครับทางด้านล่างเนี่ยเขาถามว่าต้องการที่จะให้ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ไหมนะครับก็ถ้าสมมติว่าท่านใดที่อยากจะให้เขาดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ไปเนี่ยก็สามารถที่จะติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับอย่างผมเนี่ยก็ไม่ละกันเนาะโอเคนะฮะจากนั้นก็กด next นะครับ มันจะพาเราไปเลือก template นะครับ template เนี่ยก็มีให้เลือกอันนี้เราเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีก็จะมีเนี่ยให้เลือกประมาณ4 template นะครับผมก็โอเคแล้วแหละถ้าเป็น4 template นะครับเราก็กดเลือกได้เลยนะครับแล้วก็กด next นะครับต่อไปก็จะเป็นธีมนะครับเป็นธีมนะครับผมทีนี้เป็นธีมเนี่ยเราก็เลือกดูว่าเราจะใช้ธีมไหนนะฮะที่มันเหมาะสำหรับกับหนังสือเรานะครับผมก็โอเคนะฮะผมลองเลือกเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับอันนี้เนาะ Water Drop จากนั้นก็ Advanced นะครับทีนี้ในเมนูของ Advanced เนี่ยครับทุกท่านครับมันมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับหน้าแรกเนี่ยทุกท่านไม่ต้องไปทำอะไรมันหรอกนะฮะเพราะว่ามันตั้งเป็น standard มาอยู่แล้วนะครับผมต่อมามาเลือกตรง Toolbar นะครับตรง Toolbar ตรงนี้นะครับในตอนที่มันแสดงหน้าของหนังสือของเราเนี่ยฮะมันจะมีปุ่มพวกนี้ขึ้นมานะครับเราก็ดูนะครับว่าเราอยากได้ปุ่มไหนนะฮะถ้าเราอยากจะได้ปุ่ม Home อะไรอย่างเงี้ยเราก็ติ๊กไป Home เนี่ยหมายถึงว่าเป็นหน้าแรกของเว็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถ้าสมมติว่าเราไปแปะไว้ในเว็บเราก็อาจจะต้องใส่ตรงนี้เนาะทีนี้ปุ่มดาวน์โหลดถ้าไม่อยากให้ดาวน์โหลดก็ไม่ต้องใส่ลงไปถ้าอยากให้ดาวน์โหลดก็ใส่ลงไปนะครับผมปริ้นได้ไหม ถ้าใครมาดูหนังสือนี้แล้วแบบว่าอยากเอาจะปริ้นออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาติ๊กไว้ละกันนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผม branding อันนี้ใส่โลโก้เราใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นเวอร์ชันฟรีเนาะนะครับมันจะให้เสียตังค์เห็นไหมฮะเราก็จะต้องเสียตังค์เข้าไปนะครับผม ต่อมาแกลเลอรี่นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมสำหรับการทำใน Pubhtml นะครับผมมีเพียงเท่านี้เนาะหลังจากนั้นเราก็กดเลยนะฮะ create นะครับผม นี่ แล้วก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับขั้นตอนในการขั้นตอนสุดท้ายในการ create เนี่ยจะช้าหรือว่าจะเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนหนังสือนะครับว่า มีหลายหน้าไหมแล้วก็ขนาดเนี่ยใหญ่ไหมนะครับผมก็จะ ความเร็วเนี่ยอยู่แตกต่างกันนะครับ ทีนี้นะฮะพอ convert เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเอาไปใช้งานจากตรงไหนได้บ้างนะครับผมก็อันแรกเลยนะครับ embed this book นะครับ ถ้าสมมุติเรากดตรงนี้นะฮะมันจะเป็นแบบนี้ให้เรานะครับผมเนี่ยเราสามารถเอาคลิกตรงโค้ดทางด้านล่างเนี้ยนะครับ ส่งไปให้ฝ่าย IT นะครับ เพิ่มไปในเว็บไซต์ได้นะครับผมเห็นไหมฮะหรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับนะฮะก็แค่ copy code เนี้ยไปให้ IT แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ถนัดพวกนี้ล่ะ ถ้าเราไม่ถนัดพวกนี้ทำไงนะครับผมนี่นะฮะเราอยากจะส่งหนังสือนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับ เราก็แค่คลิกตรงแชร์ปุ่มแชร์ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะฮะคลิกเลยนะครับ ก็จะมีทั้ง QR code นะครับ มีทั้งลิงก์นะครับ หรือว่าเราจะแชร์ไปใน Facebook Twitter อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เราก็กดเลือกแชร์ได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ มันง่ายมากเลยนะครับ หรือถ้าสมมติว่าเราจะดาวน์โหลดเก็บไว้เราลองดาวน์โหลดดูซินะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน ถ้าสมมติเราดาวน์โหลดมานะครับ เราดาวน์โหลดมานะฮะ มันจะมีทั้ง 2 อันให้เราเลือกนะครับ มีทั้งเวอร์ชันเป็น PDF ซึ่งมันก็คือเป็น PDF แบบเดิมเนี่ยแหละ กับเวอร์ชันที่เป็น Flipbook เวอร์ชันนะครับ เดี๋ยวเราลองเราดาวน์โหลด Flipbook จริงๆ ถ้าเราเสียตังค์เนี่ยเราดาวน์โหลด Flipbook เวอร์ชันมาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไฟล์ที่เป็นแบบไฟล์ HTML นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะเปิดจากในตัว PC เนี้ยได้โดยตรงเลยนะครับผม แต่ว่ามันต้องอยู่ในเวอร์ชัน Pro ก็คือว่าต้องเสียตังค์นะครับ โอเคนะฮะ โอเค ถ้างั้นก็ น่าจะทุกท่านจะทำได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh ตรงหน้าจอของเราดูหน่อยก่อนนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ มันก็จะมีหนังสือของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ทางด้านนี้นะครับ เราก็แค่เปิดเข้าไปดูนะครับผมนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอระบบดาวน์โหลดนะฮะ มาแล้วนะครับผมก็จะเป็นหนังสือแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้นะครับที่เราบอกว่าเราต้องการตุ่มอะไรบ้างนะครับ ที่เราให้ติ๊กนะครับถ้าต้องการอะไรอย่างเงี้ยเราก็มากดตามเลือกตามนั้นได้เลยนะครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะจะเป็นหนังสือ คลิกดูในแต่ละหน้าได้นะครับ นี่นะฮะ ข้ามหน้าก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเปิดเรียงนะครับผมซึ่งจากหน้านี้นะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้อีกนะครับ ก็คือกดตรงปุ่มแชร์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะก็จะเกิดหน้าจอแบบนี้นะครับ หรือจะไปกด embed แบบนี้ก็ได้นะครับ ผมเพื่อให้ความสวยงามก็ไปเลือกเป็น embed ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ทางฝ่าย IT ทำต่อให้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถมี e-book เป็นของตัวเองได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเราจะใช้ Pubhtml5 เนี่ยนะครับผม มันจะเป็นเครื่องมือที่เอาไว้สำหรับหนังสือหรือว่าเอกสารที่ต้องการเผยแพร่ ให้ทุกๆคนได้เห็นเลยนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับบางท่านก็อาจจะแบบว่าอยากทำแบบนี้แต่ว่าไม่อยากเผยแพร่นะครับ เดี๋ยวรอชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ